สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้อยู่อุบลครับ กับบรรยากาศเย็นๆ พี่น้องครับ มาหดสวนนำกันครับ มาหดสวนพริกพี่น้อง ช่วงนี้อาจสิบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปลงจงยงย่อเลยครับ พอดีผมกลับมาอุบลครับผม กลับมาอุบลมาเฮ็ดพริกซอยทางบ้านครับผม ถึงมาหดสวนแล้วก็รับซื้อพริกนะครับผม พริกสดพริกแดงครับ ก็รับซื้อนะครับผม ก็เลยมาเฮ็ดซอยทางบ้านก่อนครับ เดี๋ยวขายอใจเย็นเด้อ สายลุ้นปงลุ้นปลาครับผม แต่ว่ายอกับผมก็ยังขายคือเก่าครับผม ยอก็ยังขายคือเก่าครับ อยากได้สีดำสีขาวหยังก็อุปกรณ์ยกยอก็ทักเข้ามาได้ครับผม มื้อนี้ก็จะเดินทางไปให้พี่ทางสุราษฎร์ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สุราษฎร์ธานีครับ เป็นลูกค้าประจำครับ อุดหนุนมาตลอดเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับ หดสวนไปก่อนพี่น้อง หดสวนพริกครับ พริกปีนี้ก็ราคาก็ถือว่าดีเลยล่ะพี่น้องครับ ชาวสวนยิ้มเลยครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง บักพริกครับ นี่ก็นี่สีผมพี่น้อง บักพริกครับ พริกแดง พริกชี้ฟ้าพี่น้อง พริกที่ใส่ตำบักหุ่งนะครับผม อันนี้สองจิตสองใจอยู่ครับ แม่ลาวว่าสิเก็บดิบ หรือว่าเก็บสุกครับ เพราะว่าเก็บดิบนี่ก็ราคาหน้าสวนนี่ก็แพงคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าหันถ้าเก็บสุกครับ แบบนี้พี่น้อง แต่มันเริ่มสุกแล้วครับ อันเก็บสุกแบบนี้ก็ราคาหน้าสวนตอนนี้ก็ถุงละ 1,000 กว่าบาทครับผม ถุงหนึ่งก็ประมาณ ถุงหนึ่ง 10 กิโลพี่น้อง 1,000 กว่าบาทครับ นี่ครับพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง จะสิจังได๋ จะสิเก็บคลิป เก็บดิบหรือเก็บเขียวอยู่พุ่นเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศเย็นๆ พี่น้องเอ้ย อุบลก็ยังเย็นอยู่ครับผม นะ บางคนอาจจะว่าเป็นหยังบ่ค่อยได้ลงคงลงคลิปเลยช่วงนี้ ยังได้หลังปีใหม่มา <laughs> พอดีกลับมาอุบลพี่น้อง กลับมาอุบลครับ ใจเย็นๆ ครับ สายยกยอครับผม นี่ครับ เป็นพริก พอเช้านี้ขึ้นมาหดสวนนะครับ โอ้ย ยังเย็นๆ อยู่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นยางพี่น้อง ป่ายางครับ อันนี้ก็กรีดแล้วครับพี่น้อง ยางพาราครับผม ครับ ชาวสวนพริกปีนี้ยิ้มได้ครับผม นะครับ เป็นราคาขนาดพี่น้อง เป็นราคาโดนกว่าทุกปีพี่น้อง ปกติหลังปีใหม่ราคาพริกมันจะลงแล้วครับ แต่ปีนี้ก็ โอ้ย แรงขนาดพี่น้อง พี่น้อง พริกปีนี้ครับ ชาวสวนยิ้มได้ครับ ราคาแบบนี้ชาวสวนมักเลยพี่น้อง นี่ครับ ใครอยากได้เอาไปตำแจ่วก็มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ เอาไปใส่ตำบักหุ่งครับผม ครับ ช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อครับผม เดี๋ยวหันแล้วพริกแล้วหยังพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวกลับพาไปลุ้นยกยอคือเก่าครับผม